ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้มาอยู่กับ รายการ เป็นรายการเกี่ยวกับอธิบายพวกเหรียญพวกอะไรเงี้ยเวลาไปเจอ พวกเหรียญ แปลกๆพวกอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็คืออันนี้คือทีมงานของเราเนี่ยไปเจอ ตัวของเหรียญ5ปี43เหรียญหนึ่งมานะครับคือมันเป็นเหรียญที่ ตอนแรกเขาก็นั่งคิดกันอยู่ว่ามันคือเหรียญอะไรนะครับ <laughs> คือ อันนี้เดี๋ยวมาทำความ รู้จักกับเหรียญนี้ไปพร้อมๆกันนะฮะ โดยปกติเหรียญ5ปี43เนี่ยมันไม่มีเหรียญ มันโดยปกติผมไม่ได้รับซื้อนะปีนี้คือเหรียญ5ปี43เนี่ยขนาดปกติมันจะอยู่24มิลนะครับแล้วก็น้ำหนักเหรียญจะอยู่ที่ 7.5 กรัมแล้วก็จำนวนการผลิตของเหรียญนี้จะอยู่ประมาณ146ล้านนะครับกับอีก 920,000 เหรียญนะครับโดยประมาณสภาพ UNC ในหนังสือประมาณ60 บาทแต่ว่าเหรียญนี้จริงๆส่วนใหญ่เวลาซื้อขายกันในตลาดสภาพไม่ผ่านใช้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีใครขายกันเท่าไหร่นะ น้อยมันหายาก <laughs> ส่วนใหญ่จะซื้อขายกันเป็นแผงมากกว่าแต่เหรียญที่เราไปเจอมาอันนี้บอกไว้ก่อนว่าคลิปก่อนเนี่ยเราเพิ่งทำเป็นตัวทองคำไปเหรียญนี้ไม่ใช่ทองคำไม่เกี่ยวกับแร่ธาตุอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่มันเป็นเหรียญนี้ มันคือเหรียญบอสตรัก My Error MS 66เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านใช้นะ เหรียญบอสตรักถ้าแปลง่ายๆมันคือใหญ่ กว่าปกติ คือเป็นเหรียญที่มันไม่ใช่ปั๊มเคลื่อนนะอันนี้ไม่ใช่เหรียญปั๊มเขยื้อนนะฮะ คือเหรียญปั๊มเขยื้อนปกติก็คือเหรียญมันจะเท่ากับเหรียญ5ปกติก็คือมี24มิลใช่ไหมแล้วมันจะ เหมือนมีบางส่วนหรือว่ามันขยับไปนู่นนี่นั่น มันอาจจะมีแบบขอบเกินๆแต่เหรียญนี้คือรายละเอียดตัวเหรียญปกติยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะคือเป็นเหรียญที่มีขนาดใหญ่กว่า24มิล นะครับคือรายละเอียดตัวเหรียญปกติอยู่ครบเลยนะเหรียญ5รายละเอียดคำว่าภูมิพลทุกอย่างไม่ได้เคลื่อนไม่ได้หายไปไหนนะฮะแต่เหรียญมันมีขนาดใหญ่กว่าปกติ คือเป็นเหรียญอย่างเงี้ยในปี43เวลาเราสแกน คุณสามารถไปโหลดแอปของ NGC แล้วก็สแกนดูข้อมูลของเหรียญนี้ได้นะ มันมีอยู่เหรียญเดียว <laughs> ในระบบ คือบอสตรังมัน ให้ดู คือผมไม่แน่ใจว่าเขาไปปั๊มลงบนเหรียญดิบของเหรียญประเภทไหนนะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูเหรียญบอสตรักของเหรียญต่างประเทศ ที่แบบมีเจอกันอาจจะเป็นลักษณะพวกเหรียญอย่างเงี้ย อย่างเนี้ย เหรียญนกอเมริกาใช่ไหมคือปกติอันนี้คือเหรียญมันไม่ได้ขยื่นนะตัวเหรียญปกติมันก็จะอยู่แค่นี้แหละ แต่เหมือนมันมีแบบ เหรียญที่มันมีขนาดใหญ่กว่า เนี่ย นี่คือพวกเหรียญบอสรักก็มีการเล่นกันเหมือนกันมันเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าเป็นเหรียญแบบ จะเรียกว่าปั๊มผิดเนื้อก็ไม่ได้ <laughs> มัน ถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกบอสรักภาษาไทยเขาเรียกอะไรเนื้อเกินเหรอ ไม่เกิน <laughs> เนื้อเกินมันคือเนื้อที่มันปูดออกมาอย่างเงี้ยบางคนจะตีความ เขาเรียกเหรียญอะไรเหรียญคนไทยเรียกเหรียญอะไรไม่รู้ มันจะลักษณะเงี้ยอย่างอันเนี้ยปกติมันจะมีแค่นี้ใช่ไหมฮะ ปกติมีแค่เนี้ยแล้วมันก็จะมีเกินออกมาอย่างเงี้ย เกินออกมา ประมาณเนี้ยเนี่ยบอสรัก คือตัวเหรียญปกติมันอยู่เท่าเดิมนะแต่เหมือนเหรียญมันมีขนาดที่แบบใหญ่ขึ้นอ่ะ มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงครับ แต่ผมไม่แน่ใจเรื่องขนาดที่แน่ชัดนะว่ามันกี่มิลน่ะเพราะว่าอันนี้เขาก็ไม่ได้บอกไว้หรืออะไรเงี้ยอันนี้ไปทีมงานไปเจอมาครับ <laughs> ก็เลย เจ้าของเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันมีอยู่ในระบบอยู่เหรียญหนึ่งก็เป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานด้วย MS66 อะราคาซื้อขายนี่บอกตามตรงไม่ทราบจริงๆฮะแล้วก็ไม่กล้าไปประเมินหรืออะไรของเขาด้วย <laughs> เจ้าของเขาพอใจขายก็ใครสนใจก็ลองไปติดต่อไปหาเจ้าของไม่แน่ใจว่าใครเป็นเจ้าของเหมือนกันนะเหรียญนี้ไปเจอมา อันนี้อยู่ในหนังสือประมูลเลย <laughs> อันนี้อยู่ในประมูลน่ะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปอยู่ที่ใครแล้วก็ไม่รู้อะ ไปเจอตามที่บอกอะรอบก่อนเราไปเจอแบบแป๊บๆบางทีมันไปเจอในหนังสือประมูลเก่าๆอะไรเงี้ยเห็น อันนี้ก็เฮ้ยอันนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าสนใจนะแต่ปกติผ่านใช้อ่ะมันจะดูยากอย่างหนึ่งเพราะว่ามันจะมีคนมือบอนที่ชอบเอาเหรียญไปทุบเอาค้อนทุบผมเคยเจอเหรียญ50สตางค์ปี 2500 อ่ะเขาเอาค้อนทุบเหรียญจนมันแบนอ่ะ แล้วก็เอามาขายเราอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเฮ้ยขอบมันบางมากเลยนะบางจนแบบเขาตีจนเหมือนเหรียญมันแทบจะแบนไปแล้วอ่ะแล้วก็เอามาขายอะไรเงี้ยคือแบบอันนั้นก็คือเหมือนจงใจทำอะนะเจ้าของก็เหมือนจะรู้ตัวเขาไม่รับกลับด้วย <laughs> อันนั้นก็เจอ อันนี้ก็ส่วนใหญ่เหรียญลักษณะอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนเหรียญปั๊มเขยื้อนนะปั๊มเขยื้อนดูง่ายเนาะดูง่าย แต่เหรียญลักษณะอย่างนี้มันก็จะมีแบบบางคนก็เอาค้อนทุบอย่างเงี้ยมาขายคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเคยมีคนพบผมยังโดนเลยอ่ะ มันจะคล้ายๆกับพวกเหรียญ แต่อันนี้มันบอสรักมันเหมือนเนื้อมันมีเนื้อแบบเหมือนเป็นเหรียญที่มันเกินออกมามันกว้างกว่าปกติอ่ะ จะบอกว่าเป็นบล็อกของเหรียญเลยแล้วมันมีขนาดใหญ่กว่าปกติก็ไม่ใช่นะ มันเหมือนเหรียญขนาดเหรียญ5ปกติมันยังเท่าเดิมนะแต่แค่เหมือนมันมีวงรอบขอบของมันนะมันใหญ่ขึ้นนะไม่รู้คนไทยเขาเรียกอะไร ต่างชาติมันเรียก board struck ก็เอาเป็นว่าเหรียญลักษณะอย่างเงี้ยมันมีการเล่นกันแล้วกันก็เมื่อกี้เอาเหรียญต่างชาติให้ดูก็ เขาไม่ได้เล่นกันเฉพาะในประเทศไทยนะต่างชาติก็เล่นเหมือนกันแต่ความนิยมนี่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนไทยเขาเรียกอะไรนะจะเรียกเนื้อเกินก็ไม่ได้เพราะเกินมันคือเหมือนมีอะไรปูดๆออกมาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ ถ้าเรียกบล็อกใหญ่กว่าปกติก็ไม่ใช่เพราะถ้าไอ้อย่างนั้นมันต้องเป็นเหรียญที่ใหญ่กว่าปกติใช่ไหมแล้วตัวเหรียญ5มันก็ต้องเต็มเหรียญอ่ะ แต่นี่คือเหรียญ5มันเหมือนเท่าเดิม แต่ว่าเหมือน ตัววงขอบนอกของมันกว้างขึ้นมา นิดนึงอะไรเงี้ย ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือน <laughs> อันนี้ก็ ไม่รู้คนไทยเขาเรียกอะไรเหมือนกันนะก็ใครมีความรู้เรื่องพวกนี้ ลองพิมพ์บอกกันได้นะครับผมไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรคนไทยเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เหรียญแบบเนี้ยแต่ชักเขาเรียก board struck ก็จะมีหลายหลายเหรียญเหมือนกันนะที่เขาเจอกันในต่างชาติหรืออะไรก็เล่นกันนะครับแต่เหรียญ5ปี43นี่มันมีอยู่เหรียญเดียวอะที่อยู่ในเกรดนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ให้ดู เนี่ย My Error MS 66 NGC Standard Bound เนี่ย มีอยู่เหรียญเดียวปะไม่มี price guide ด้วยก็คือเหมือนไม่มีข้อมูลการประมูลหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าอย่างบางเหรียญผ่านงานประมูลจากฮ่องกงหรือว่างานประมูลใหญ่ๆอ่ะมันจะมีข้อมูลอัปเดตอยู่ ในเว็บไซต์ด้วย อันนี้ไม่มี total grade ด้วย แปลว่ามีอยู่เหรียญเดียวไง ที่เป็นเหรียญ board struck เนี่ย ก็อ่ะใครมีเหรียญอะไรอย่างนี้ก็ลองส่งไปเกรดกันดูได้นะครับเผื่อมันแท้ก็ขายได้เนาะ <laughs> โอเคนะถ้าเอามาถามขายเราก็ส่งมาดูก่อนก็ได้นะนี่ก็ ส่งมาดูก่อนได้ board struck โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ